คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมเหมืองนะคะ หรือว่าเกม Stone Gold นั่นเอง ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter นะ เป็นลุงขุดเหมืองเลย ต่อไปสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นก้อนเพชรนะคะ เป็นเพชรสีทองนะ ตามด้วยสีแดง สีม่วง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาลตามลำดับด้วยนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ต่างๆรองลงมา เกมนี้มีคูณสูงสุดถึงคูณ500เลยนะ ตั้งแต่คูณ2ถึงคูณ500เนาะ scatter 3ตัวเข้าฟรีเกม เกมนี้ซื้อ future ได้ด้วย วันนี้พกทุนมาสู้กับเกมเหมืองประมาณ 1,000 นะทุกคนนะ ลองทุนน้อยๆซิจะเป็นยังไง เราเคยพกทุนหมื่นทุน 5,000 มาแล้ว ลองพกทุนแบบทุน 1,000 มานิด1,000 มาเนาะ แล้วขอเริ่มปั่น bet 6ก่อนละกันอะ bet แปลกๆ30หมุนค่ะ อุ้ย8ตัวถึงจะจ่ายนะทุกคน สัญลักษณ์เหมือนกัน8ตัวจ่าย แล้วข้างล่างจะเป็นตัวคูณนะ นี่ไง ถ้ามีการจ่ายมันจะเปิดเรื่อยๆเรื่อยๆ เปิดสุดก็คือมันจะเก็บตัวคูณลงไปคูณกับรายจ่ายของเรานะ ชึบชึบชึบ22หมุนสุดท้ายค่ะ bet 6ค่อยๆปั่นไล่ bet ไปเรื่อยเลย เขียวจ่ายสวยมาก อุ้ยนี้จ่ายต่อเลิศ อุ้ยขออีกทีนึงคูณ5จะเปิดแล้ว อุ้ยสวยนี่คูณ5เปิดแล้ว อุ้ยยังโอ้สวยนี่เปิดแน่แม่จ๋า scatter ค่ะตัวเดียวแต่นี่คูณข้างล่างเปิดหมดเลยนะ free game ลงหรือเปล่า โอ้โหเสียดายไม่ลงนะ แต่ข้างใน free game มันค่อนข้างดีนะ คือลง2ตัวก็บวก5 free spin แล้ว big win ไปเลย198ค่ะ สวย ไหลโคตรดี ชึบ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  มีตัวจ่ายต่อไหม ไม่มี มันชอบมาประมาณ7ตัว คือ8ตัวจ่ายแต่ชอบมา7ตัวงงมาก มันน่าจะลงให้หน่อยเนาะ แต่ว่าสัญลักษณ์มันค่อนข้างเยอะนะเกมเนี่ย8หมุนสุดท้ายเดี๋ยวเราไปเพิ่ม bet ไป bet 10กันต่อเลยนะ ขอ scatter สัก3ตัวได้ไหม ลงมาทีเดียว ทีเดียวเลยเนาะ เข้าฟรี ป่ะไป bet 10ต่อ30หมุนลุย โหลายแบบหน้าตาแบบไม่เหมือนกันเลยอะ สีเขียว น่ะไม่ลง ชึบชึบสีฟ้าสีน้ำตาล อันนี้ได้ ขอสีฟ้าต่อ ว่ามาดิ มีคูณ2เปิด 23ปึ๊บ ก้อนทองเนี่ย ก้อนสีทองทองแพงที่สุดเลยนะ เหมือนก้อนเพชรเนาะ เป็นเพชร อัญมณี สีเขียวต้องมาละ ช่องต้องเยอะต้องแยะแต่ไม่ยอมลงมานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เหลืออยู่800เนาะ หายไปแล้ว200ดูที่ทุนน้อยจะรอดไหม โอ้ยสวยค่ะ มีตัวจ่ายต่อไหมหัวใจไม่ได้อะน่าจะขาดตัวเดียวนั่นแหละ มันจะปั่นเข้าฟรีได้หรือเปล่า ป่ะลองไปเบ็ดยี่กันสัก50หมุนสิเป็นไง ฟรีเกมจะลงได้หรือเปล่าลุย ทุนน้อยนะเล่นเบ็ดหนักไม่ค่อย ไม่น่ารอดอะ ถ้ามันเข้าฟรีเกมไวมันน่าจะได้อยู่ ขอฟรีสักฟรีนึงมา โอ้โหยังไม่ลงนะมา2ตัว เซา นี่ไงอีกตัวมาอยู่ตรงนี้ หัวใจอันนี้ได้หัวใจจ่ายต่อไหม ไม่มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก้อนที่ถูกนะ สีน้ำเงินอันนี้ได้สวยตัวคูณอีกจ่ายอีกหน่อยนึง นี่คูณ4ค่ะคูณกับ31ได้มา124ปึ๊บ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 สีฟ้าจ่าย ไม่มีแล้วตัวจ่ายต่อ วิสีแดง32หมุนนะเป็ดยี่แล้วตอนนี้กดมาตั้ง50หมุนนะ ฟรีเกมจะลงให้หรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า จะกำไรหรือจะกำหมัด นะเคยได้เกมนี้สูงสุดถึงคูณ50เลยนะเอ้ย60สิคูณ60แล้วก็มีคูณ50อยู่ข้างๆคือจ่ายทีคูณ50จะเปิดแล้วแต่คูณ60ได้ใช้บอกเลยแตกเลยโอ้ถ้าคูณ50เปิดอีกทีนึงบอกเลย แตกสะบัดนะมันจึ้งมาก20หมุนสุดท้ายเฮ้ยเหลือ400แล้วทุกคน จะรอดไหมลองซื้อเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลองซื้อเลย ฟรีเกมไม่ยอมลงเลยอะ โอเค จะรอดไหมนะทุนพันเฮ้ยอันนี้สวยนะนี่ แต่ไม่มีตัวจ่ายต่อ สีเขียวสีเหลืองได้ไหมไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาลองซื้อกันเลยดีกว่า นะขอลองซื้อไม้เบาๆก่อนนะ เพราะว่าทุนเหลือน้อยมาก อ๋อได้เบส2นะ150โอเคมาลุ้นกัน จะจ่ายหรือเปล่า เหลือ17นะหมดถ้าไม่จ่ายก็คือบอกเลย จบค่ะ ได้มา10หมุน เออนี้จ่ายหัวใจโหไม่ได้ ชึบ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  สีเขียวได้มุ้ยไม่ได้ โอ้ยว่าวรัวๆยังไม่เก็บตัวคูณเลยนะตอนนี้ เขียวโอ้โหถ้าจ่ายทีตัวคูณ2คูณ3จะเปิดแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ scatter มา2ตัวคือบวก5 free spin เลยนะโอ้เกมไม่จ่ายเลยอะอย่างเกลือทุกคนสีทองสวย เออมา เท่าไหร่เออโหตัวคูณเปิด2อันเอง ได้รางวัลก้อนโตมา40โอ้เพิ่งจะเก็บตัวคูณที่คูณ5เหลือหมุนสุดท้ายละไม่รอดอ่ะ โอเคเลิศขอ free game เพิ่มม่วงจ่าย โอ้ scatter อีกตัวหนึ่งไม่ยอมลงแต่ตัวคูณเปิดค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค big win อีกดอกหนึ่งได้มา68รวมแล้ว109โอ้จ่าย2 ดอก
The earth hides its treasures well,
ขาดทุนนะคะ ขาดทุน ไปประมาณ 50
but not for me.
อ่ะลองซื้อต่อแต่ว่าซื้อ bet นี้ไม่ได้แล้ว ลองซื้อไม้ bet 1กัน ไม้75
One more.
ปึ๊บโอเค scatter 3ตัวเหมือนเดิม10หมุน
Here we go.
รอบนี้จะจ่ายหรือเปล่ารอบที่แล้ว ว่าวไปซะเยอะเนาะดีที่ยังดีที่จ่ายแบบ2ดอกสุดท้ายน่ะ
Let's find some more gems.
ถ้าไม่งั้นนะจ่ายแบบ <laughs> น้อยมาก
Scatter.
ชึบชึบชึบ โอเคสีแดง สีม่วงก็ไม่ได้ ก้อนนี้ได้อยู่ก้อนสีเอ้ยสีแดงก็เสียดาย โอเคเก็บตัวคูณตอนนี้ที่คูณ8นะคะ โหจ่ายมาน้อยมากเลยอะ7มันเบ็ดถูกด้วยเนาะ
Scatter.
ชึบ
Scatter.
ยังไงต่อสีฟ้าโอ้โห ไม้นี้ใส่น้อยกว่าไม้ที่แล้วอีกอะ ไม่ล่ารอด
Scatter. The earth hides its treasures well,
โอ เคทุกคน ไม้ 75นะเบ็ด1ยังจ่ายน้อยจ่าย9เองอะ
but
โอเคไม่พอแล้วนะ อ่ะลองปั่นดิ อ่ะปั่นเบ็ด5กันที่เหลืออยู่อุ๊ยเข้า free game ได้หรือเปล่า จะเข้าฟรีได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ลงนะคะโอ้ยปาฏิหาริย์ไม่มีจริง เกือบแล้วเชียวนะเกือบมีลุ้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Scatter.
โอเคหมด <laughs> ไม่พอทุกคนหมดแล้วเหลือ 2.61 มา โอเคค่ะวันนี้ก็เล่นเกมของค่าย PG เนาะเกม Stone Gold หรือว่าเหมืองทองนั่นเอง เหมืองทองสยองขวัญสยองจริงๆไว้ให้กลับมาแก้แค้นใหม่ถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะอยากเห็นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ